สวัสดีครับทุกคน พบกับ forfun channel สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment FC Barcelona ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 36.1 ครับ เมื่อเช้าลงไปแล้ว 1-0 นะครับ ก็เชื่อว่าบางคนก็ใช้ได้ บางคนก็ใช้ไม่ได้นะครับ คนที่ใช้ได้ บางคนอาจจะไม่ได้ในมาเหมือนกับในคลิปก็ได้เนาะ แล้วก็คลิปนี้นะครับ สูตรนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับในคลิปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ได้อะไรอะริวันโดเนาะสูตรนี้เปิดได้ริวันโดมานะครับ คนที่นำสูตรไปใช้อาจจะเปิดได้เนมาก็ได้เนาะเรากำหนดกฎเกณฑ์อะไรเขาไม่ได้นะครับ ต้องทำใจเนาะ ID นี้เป็น ID ทดลองสูตรของคุณบรรณสิทธิ์นะครับ จากจังหวัดปทุมธานีครับ ขอบคุณคุณบรรณสิทธิ์แล้วก็ทุกๆ ID ทดลองสูตรนะครับ ทั้งที่เปิดได้และเปิดไม่ได้นะครับ ก็เจ้าของ ID คงจะรู้จัก ID ของตัวเองดีแหละครับ เพราะว่าบาง ID ผมก็ยอมแพ้นะครับ บาง ID ก็เปิดไม่ได้เหมือนกันเนาะ บางคนฝากพิเศษมานะครับ ก็เปิด ID จนพรุนแล้ว กว่าจะมาถึงมือผมก็นั่นแหละครับ เจ้าของ ID รู้ดีนะครับว่า ID ของตัวเองเป็นยังไงบ้าง เปิดง่ายหรือเปิดยากเนาะสำหรับ ID ที่ไอคอนเยอะๆก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็สายฟรีแนะนำให้ 2-3 สัปดาห์เปิดครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณบรรณสิทธิ์ให้งบมาอยู่ที่ 1,400 ทองครับ ID นี้ใช้ไปประมาณ 600 ทองนะครับ ได้ริวันโดมาครับ ผมมีเทคนิคจากแฟนช่องท่านหนึ่งที่เคยฝากพิเศษไว้นะครับจะช่วยให้เราประหยัดทองแล้วก็ประหยัดตังกันนะครับ เขาจะเปิดแพ็คละ 1 ตัว ไม่เกินนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเก็บทองที่เหลือไว้แพ็คหน้า 1 แพ็คเขาจะตั้งงบไว้ประมาณ 1,000 ทองหรือ 1,000 ทองนิดๆ ถ้าไม่ออกเขาจะหยุดนะครับ แล้วก็เอาไปเปิดแพ็คใหม่ จะไม่ฝืนเปิดต่อ จะไม่ฝืนเติมนะครับ ก็เทคนิคนี้จะช่วยให้หลายคนได้ประหยัดทองแล้วก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋ากันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมขออนุญาตตัดเข้าสูตรเลยนะครับ เพราะว่าเปิดไปประมาณ 400-500 ทอง ไม่ออกก็มาออกที่ทองที่ 600 นะครับ ก็เปิดสลับสูตรกันไปนะครับ สูตรที่ได้คือ 1 2 3 ครับ เปิดดูข้อมูล บูสเกต1ครั้ง เปิดดูข้อมูลเนมา2ครั้งครับ แล้วก็ไปจบที่เปิดดูข้อมูลลิโอเนลเมสซี่3ครั้งนะครับ กดซ้ายค้างไว้ 5 วิ ปล่อยมือวิที่ 6 ID อื่นใช้สูตรนี้อาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้เนาะ ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองไปดัดแปลงให้เข้ากับ ID ของตัวเองดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็หยุด งบประมาณตั้งไว้ที่ 1,000 ทองเหมือนเดิมครับ ก่อนใช้สูตรอย่าลืมเข้าไปเล่นออนไลน์หรือว่า เปิด บอลทองทิ้งนะครับ เปิดการ์ดบอลทองทิ้ง หรือเปิดสเกลทิ้งก่อน หรือไม่ก็ใช้ GP ซื้อนักเตะ ทิ้งก่อนประมาณ 1-2 2-3 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 ปล่อยมือครับ มันคงใช้ไม่ได้กับทุก ID นะครับทุกคน แต่ก็ยังดีกว่าเราเปิดมั่วๆ เปิดรัวๆนะครับ แนะนำให้อย่าเปิดรัว เว้นระยะนะครับ 3-4 ชั่วโมงเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเปิดได้ไอคอนที่ต้องการครับ forfun channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ สวัสดีครับ บาย